แบบฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับส่วนผมนั้นชอบคุณงับแต่ว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอาเครื่องนี้มาก่อน
ตึ๊ด ตึ๊ด
ปึ๊บ เอาคือปั๊บแล้วก็นี่เลย
ตึ๊ด ใช่ตึ๊ดก็ยื่นไปที่เกาะตึ๊ดตึ๊ด
มันไม่เห็นเป็นหัวใจ
อ้าวหนูยังเป็นเลย
เดี๋ยว
เนี่ยตึ๊ดตึ๊ดเคยเป็นมาก่อนถูกใจตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะดูโอ้เบบี้
เป็นไง
นี่ไง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ งับงับอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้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 
สามทีหนึ่งสองสามกำมือปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มา เอาไป
เดี๋ยวพี่จำทำนองไม่ได้
โอ้โหจำท่าเต้นไม่ได้จะมาจำทำนองอะไรได้หรอ
ไป พี่อย่าน่ากังวลดิหน้าอย่ากังวลว่าแบบจะเต้นถูกไหมยิ้มแบบ เดี๋ยวแบบพวก TikTok เขาทำกันค่ะ TikTok ก็เขาจะแบบ อย่างเงี้ย
ไม่ก็พี่เต้นไม่เป็นนี่
ไม่ใช่หน้ากังวลหน้าอย่ากังวล
ก็พี่เต้นไม่เป็นนี่
ก็สบายสบายแบบฉันแล้วชอบงับคุณ
เอามาเริ่มมาเลย
ผมนั้นชอบคุณครับอย่างเงี้ยให้มันแบบ
เออ
relax relax มา
อะไร
อย่างนี้ได้
ทำไมได้
พี่ไม่กังวลไง ฉันชอบตัวเองเว้ลาที่อยู่กับเธอ
โอ้ไม่ได ไม่ได้
ชอบที่ฉันเป็นตอน
โอ้ยากไม่มีอย่างอื่นเหรอ
อยู่กับเธอ อย่างนี้ ตึ๊บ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 
โอ้ยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ นี่
เนี่ย
ไม่ใช่พี่นี้ ที่อยู่กับเธอ เนี่ยที่อยู่กับเธอเอ้ยมันจะลงล็อกพอดีที่อยู่กับเธอ
โอ้ยไม่ได้หรอกยาก
เวลาที่อยู่กับเธอ ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอเหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเธอ ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ตัวเธอตอนอยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เรามีกัน
ยาก
อยู่กับเธอ ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ ฉันจะกลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิมใช่สอนที ตื้อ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  ตื้อตื้อ
ยากเออ อันนี้อะไรนะ
นี้
ไม่ใช่อย่างเงี้ย
อย่างนี้ใช่ไหมแล้วปั๊บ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 อย่างเงี้ย เออ ไป ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ขึ้นตัวเธอตอนอยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เรามีกัน
ไม่มีอย่างอื่นเลย
ตอนอยู่ใจตรงแก้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับ เธอตอนอยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เรามีกัน
พี่มาจะเต้นเพลงเดียวเหรออุตส่าห์เล่นแล้วนะ
อันนี้อันหัวก่อนหนึ่งสองสาม